วันนี้นะครับผมมีพระกล่องนะครับที่มีราคานะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับนี่เป็นหลวงพ่อโตรุ่นหนึ่งนะครับ
Wow.
แสนตอนะครับ วงเล็บแสนตอนะนี่อำเภอขานุนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ นี่พระกล่องแบบนี้มองข้ามไม่ได้นะครับ เป็นพระเครื่องที่คนพื้นที่นะครับ นิยมแล้วก็หวงแหนมากนะครับ เพราะว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ขนาดองค์ก็ เล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับเลี่ยมทองแล้วก็เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ หน้าตาก็จะ คม หวานนะครับ คนพื้นที่ชอบมากนะครับ แล้วก็หวงแหนมากนะครับ แบบนี้คนพื้นที่ เช่าหากันนะครับ สองสามพันนี่ แบบนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองแดงทองเหลืองก็มีนะครับ แต่ว่าราคาอยู่หลักร้อยนะครับ ส่วนเนื้อเงินก็ นี่นะครับ หลายๆพันอย่างที่ผมว่าไปนะครับ มีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับสี่เนื้อนะครับ ทองเหลืองทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน เนื้อสุดท้ายก็เป็นท็อปสุดนะครับ ก็เป็นเนื้อทองคำจะมีโค้ดด้านหลังตรงที่ผมชี้ไว้นะครับ นี่นะครับ พี่ๆที่มีพระเครื่องแบบนี้นะครับ ก็ยินดีรับเช่า ส่วนพี่ๆท่านไหนดูแล้วได้ความรู้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ